งานประจำที่ต้องทำก่อนนอนในทุกๆวันนะคะ ของกิ่งก็คือการดื่มคอลลาเจนค่ะ PellaX เป็นคอลลาเจนเจ็ดระบบนะคะ ที่กิ่งอยากให้เกิดผลมากที่สุดในชีวิตกิ่งเนี่ยคือเรื่องเข่าค่ะ เพราะว่ากิ่งเคยมีปัญหาเรื่องเข่าเสื่อมก่อนวัยค่ะ แล้วก็เข่าบวมมากจนกระทั่งคุณหมออ่ะแบบ จะให้ไปส่องกล้องอะค่ะ เพื่อจะไปซ่อมตัวเข่าที่มันเสื่อมไป ซึ่งกิ่งก็ไม่โอเคค่ะ แบบไม่อยากเจ็บตัวในลักษณะนั้นก็หาคอลลาเจนทาน จนกระทั่งมาเจอ PellaX ค่ะ ตัวนี้คอลลาเจนซึ่งมี ยู ซี ทู นะคะ Undenature Collagen Type ทู ซึ่งมีงานวิจัยรองรับค่ะว่า สี่สิบ มิลลิกรัมในนี้ช่วยไป action โดยตรงที่ตัวข้อเข่าค่ะ ทำให้ปัญหาเรื่องปวดเข่ากิ่งหายเป็นปลิดทิ้งค่ะ ชีวิต happy สุดๆ สามารถนั่งยองๆ เวลาเข้าห้องน้ำที่เป็นแบบนั่งยองๆ ได้อย่างสบายๆ ชีวิตมีความสุขมากๆ แล้วก็เป็นงานประจำที่จะต้องทำประจำค่ะ รส mixed berry อร่อยมากๆค่ะ กับ PellaX คอลลาเจนที่ดูแลวัยทองอย่างเราให้มีความสุขกลับมาอีกครั้งหนึ่งจริงๆค่ะ ใครมีปัญหาแบบกิ่งแล้วอยากหมดปัญหานะคะ ทักมาค่ะ